สวัสดีครับเพื่อนๆครับกลับมาพบกันอีกครั้งครับ Your Friend is a Doctor ทาง Dr.V Channel นะครับผมนายแพทย์วีรพันธ์สุวรรณมัยเพื่อนของท่านนะครับวันนี้ก็จะมาเดี๋ยวบอกวันก่อนวันนี้เป็นเช้าวันพฤหัสที่ 26 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2563 นะครับ ก็ วันก่อนเนี่ยผมได้คุยกับเพื่อนๆถึงหนังสือเล่มนี้ใช่ไหม When Breath Becomes Air นะครับนะแต่ว่าที่ผมบอกไปว่าผมซื้อเป็นภาษาอังกฤษมานะแล้วก็คุยให้เพื่อนๆฟังโดยสรุปนะแต่ว่าปรากฏว่าเล่มนี้นะครับมี FC บางท่านเนี่ย FC ท่านหนึ่งก็บอกมานะครับว่ามีการแปลไทยเรียบร้อยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่อยากอ่านเป็นภาษาไทยก็ไปหาซื้อได้นะครับนะ When Breath Become Air นะครับก็แปลว่า เมื่อลมหายใจกลายเป็นอากาศนะครับนะลอง Google ลองหาดูนะครับผมไม่รู้ว่าหนังสือเนี่ยยังพอมีอยู่บ้างหรือเปล่านะครับนะ ก็หลังจากอ่านหนังสือเล่มนี้ <coughs> 2-3 วันที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็ไปตรวจคนไข้เนาะหลังจากกลับมาจากที่ไปท่องเที่ยวที่จังหวัดกระบี่มา ผมไปตรวจคนไข้เนี่ยนะครับก็พบว่านะ มีเรื่องที่ทำให้เราต้องฉุกคิดจริงๆนะว่าชีวิตเนี่ยเป็นของที่ไม่แน่นอนจริงๆนะ คือเมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะครับก็มีคนไข้คนหนึ่งของผมนะครับปกติเนี่ยคนไข้ของผมท่านเนี่ยท่านเป็นคุณยายนะอายุเกือบๆจะ80 ปีแล้วนะครับ นะทุกท่านเป็นอัมพฤกษ์นะครับครึ่งตัวข้างซ้ายเนี่ยขยับไม่ได้นะ ท่านก็จะนั่งรถเข็นเนี่ยมาหาผมทุก2 เดือนนะครับ ทุกครั้งที่มาเนี่ยนะก็จะมีคุณตาเนี่ยเป็นคนเข็นนะรถขึ้นมานะครับคุณตาคุณยายก็น่ารักมากนะคุณยายก็จะบ่นนู่นบ่นนี่นะ <laughs> ตามประสานะแต่ในคุณตาก็จะคอยปลอบนะว่าเอ้ยไม่เป็นไรหรอกเขาก็บ่นไปอย่างนี้แหละอะไรเงี้ยคุณตาอายุสัก80กว่า ก็คุณตาเนี่ยดูแลคุณยายมาโดยตลอดนะครับ ครั้งล่าสุดเนี่ยเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ปรากฏว่าคนที่เข็นคุณยายเนี่ยเป็นหลานนะไม่ใช่คุณตานะ ผมเห็นปั๊บผมโอ้ยผิดปกติแล้วนะครับผมถามคำถามแรกเลยว่าคุณยายครับแล้วคุณตาไปไหนนะ ปรากฏว่าคุณตาถูกรถชนนะครับเมื่อ2 สัปดาห์ก่อนเนี่ยคุณตาขี่มอเตอร์ไซค์มา แล้วก็ถูกรถใหญ่รถเก๋งชนนะครับ ก็คุณตาเนี่ยตอนนี้ยังมีชีวิตอยู่นะแต่นอนอยู่ใน ICU นะ อยู่ใน ICU มา2 สัปดาห์กว่าแล้วนะก็มีกระดูกซี่โครงหักมีปอดทะลุนะแล้วก็บาดเจ็บส่วนอื่นๆเนี่ยซึ่งหลานเป็นคนเล่าให้ฟังนะครับ ก็ระหว่างฟังคุณยายก็นั่งซึมน้ำตา นะไม่ถึงน้ำตาไหลอะน้ำตาเต็มตานะครับแล้วก็บอกเนี่ยเขาไม่ให้ยายไปเยี่ยมนะ บอกเอาทำไมล่ะไม่ให้ยายเยี่ยมเขาบอก ICU เนี่ยนะเขาไม่สามารถที่จะเข็น รถเข็นของยายเนี่ยเข้าไปดูคุณตาได้นะครับ ก็ ฟังดูสิเป็นเรื่องที่น่าเศร้ามากเลยเนาะนะครับแล้วก็ คุณยายก็เลยบอกว่าเนี่ยนะไม่เห็นตามา2สัปดาห์แล้วนะไม่เห็นตามา2อาทิตย์แล้วนะครับ คุณยายก็โอ้โหนะคนอยู่ด้วยกันมาไม่รู้กี่สิบปีเนาะ แล้วก็จริงๆแล้วคุณตาเนี่ยเป็นคนที่แข็งแรงกว่ายายมาตลอดนะตอนนี้กลายเป็นว่ายายเนี่ยยังแข็งแรงกว่าคุณตานะชีวิตมันพลิกผันจริงๆนะครับไม่น่าเชื่อนะ ก็ สรุปว่าคุณยายก็บอกไม่เห็นตามา2อาทิตย์แล้วนะก็ซึม ผมเชื่อว่าคุณตาที่นอนอยู่ ICU ตอนนี้นะ ก็คงจะคิดอย่างเดียวกันนะคงเป็นห่วงยายนั่นนะว่าตอนนี้คุณยายจะอยู่ยังไงจะเป็นยังไงบ้างเพราะจริงๆแล้วตัวเองเนี่ยเป็นคนดูแลคุณยายมาโดยตลอดนะ นะครับอันนี้ก็พอเห็นเรื่องราวอย่างนี้ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวจะมา เล่าให้เพื่อนๆในช่องฟังนะว่าเป็นอุทาหรณ์นะครับว่า ชีวิตเนี่ยนะมันเป็นของที่ไม่แน่นอนจริงๆเนาะ คนที่ดูอ่อนแอออดแอดออดแอดูเหมือนจะป่วยจะแย่จะแย่ไปจะตายไปเนี่ยกลับมามีชีวิตอยู่ได้นานกว่าคนที่เป็นคนดูแลนะซึ่งสถานการณ์อย่างเงี้ยผมเจอผมเห็นบ่อยๆเลยนะครับนะ ก็เป็นสิ่งหนึ่งที่มาเตือนเพื่อนๆแล้วกันนะครับ ว่าอย่าประมาทกับชีวิตนะแม้เราจะดูแข็งแรงวันนี้นะครับนะก็ไม่แน่หรอกว่าเราอาจจะเดินออกไปแล้วก็ถูกรถชนตูมไปเลยก็ได้นะก็กลายเป็นคนอ่อนแอคนหนึ่งไปเลยก็ได้นะครับอันนี้ก็เรื่องหนึ่งที่เพิ่งเจอเมื่อวันอังคาร เอาเรื่องเมื่อวานไหมเมื่อวานเนี่ยล่าสุดเลยนะครับ ก็ตรวจคนไข้เกือบหมดคลินิกแล้วก็มีรถพยาบาลพาคนมาคนหนึ่งนะมาจากลำปางนะครับ ก็เข็น เป็นรถเข็นขึ้นมานะ คนไข้เนี่ยเป็นผู้ป่วยหญิงอายุสัก24 ปีสาวเลยนะดูเป็นคนที่มีอนาคตไกลนะครับ แต่ตอนนี้นอนอยู่บนเตียงนะ ก็ไปตรวจแล้วก็พบว่าผู้หญิงคนนี้โดยก่อนหน้านี้ปกติดีนะครับก่อน4เดือนที่ผ่านมาเนี่ยตอนช่วงสักเดือน พฤษภากรกฎาเนี่ยยังเป็นคนปกติดีทุกอย่างนะ แต่พอ เดือนกรกฎานะครับจู่ๆก็ ล้มเลยนะล้มแบบหมดสติไปเลยนะครับแล้วก็ สมองขาดออกซิเจนไปเลี้ยงเลยนะครับพาไปถึงโรงพยาบาลเนี่ยเขาปั๊มนะเขาก็ปั๊มไป6รอบ6ไซเคิลนะครับ ก็ หายใจเองได้กลับขึ้นมานะครับ นะแล้วก็ดูแลต่อนะจากการตรวจเนี่ยก็พบว่านะ เธอเนี่ยเป็นไอ้เส้นเลือดนะดำนะครับ มันฟอร์มเป็นก้อนนะอยู่ที่เท้านะครับแล้วก็ปล่อยลิ่มเลือดเนี่ยนะมาอุดที่ปอดนะครับพออุดที่ปอดเนี่ยนะ คนไข้ก็จะหยุดหายใจไปทันทีอดเส้นเลือดที่ปอดนะครับอุดเส้นเลือดที่ปอดเนี่ยก็ทำให้คนไข้เนี่ยหมดสตินะครับเริ่มหายใจแน่นอกแล้วหมดสติคล้ายๆคล้ายโรคหัวใจเลยแหละแล้วก็หมดสติไปเลยนะครับ โรคนี้ก็ต้องระวังนะครับเพื่อนๆครับโรคนี้เนี่ย ภาษาทางการแพทย์เรียกว่า deep vein thrombosis นะ คือในเส้นเลือดดำของเราเนี่ยนะถ้าปกติเนี่ยเส้นเลือดดำจะไหลเอื่อยๆไหลได้ตลอดนะครับแต่ในภาวะบางอย่างที่มีการแข็งตัวเลือดผิดปกตินะหรือ ทิ้งอวัยวะส่วนหนึ่งโดยเฉพาะขาเนี่ยเอาไว้นานๆนะครับโดยเฉพาะในคนอายุมากในฝรั่งในต่างชาติเนี่ยจะเจอเยอะนะเส้นเลือดดำเนี่ยจะเม็ดเลือดในเส้นเลือดดำเนี่ยมันจะฟอร์มเป็น clot นะครับ อยู่ที่เท้าก็ทำให้เท้าเนี่ยบวมนะแดงบางคนก็แดงร้อนเจ็บนะเพราะฉะนั้นอันนี้เตือนไว้นิดนึงใครที่ก็ตามที่ขาบวมข้างเดียวนี่ต้องไปตรวจนะครับบวมข้างเดียวนะถ้าบวมสองข้างมักจะไม่ใช่ถ้าบวมข้างเดียวเนี่ยต้องระวังพวก deep vein thrombosis ให้ดีนะครับ ก็เธอก็เป็นโรคนี้แหละคงจะเป็นภาวะที่มีเม็ดเลือดเนี่ยฟอร์มเป็น clot ได้ง่ายกว่าคนอื่นนะ แล้วก็หลุดออกไปนะทีนี้เส้นเลือดดำที่เท้าเนี่ยเวลาวิ่งขึ้นไปเนี่ยเขาจะไปเข้าเส้นเลือดที่ปอดนะครับที่ pulmonary artery นะครับซึ่งพอไปอุดตันเส้นเลือดเส้นเนี้ยนะก็จะทำให้เกิด การหายใจเนี่ยหยุดทันทีเลยนะครับแล้วก็หมดสติทันทีนะ เนี่ยอายุ 24 เจอภาวะเนี่ยนะปั๊มขึ้นนะครับแต่ว่าสมองอ่ะมันขาดออกซิเจนไปเป็นสภาวะที่ยาวนานมากพอสมควรแล้วนะ ก็เลยทำให้ไม่สามารถที่จะช่วยเหลือชีวิตประจำวันได้นะครับก็เจาะคอนะดิ้นไปดิ้นมา กล้ามเนื้อก็ขยับได้แต่ว่าไม่สามารถจะ control ได้ดีนะครับ เนี่ยดูสิผู้หญิงอายุ 24 ปีเองนะซึ่งมีอนาคตที่น่าจะสดใสต่อไปในภายภาคหน้านะครับก็มาเจอกับสภาวะอย่างเงี้ยซึ่งไม่รู้เลยนะว่าจะเกิดกับใครบ้างและจะเกิดกับเราด้วยหรือเปล่าและจะเกิดกับเราเมื่อไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย ผมจึงบอกว่า ชีวิตเนี่ยนะครับอย่าประมาทนะอย่าประมาทว่าเราเนี่ยยังมีสุขภาพแข็งแรงอยู่นะ เราจะไม่เป็นอะไรนะเราต้องคิดให้ดีนะว่าเราอาจจะเป็นอะไรก็ได้นะ เราอาจจะเป็นก็ได้นะครับนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เอาเพลงเนี่ยมาเอาเรื่องราวต่างๆเนี่ยพอดีว่าจะพูดถึงเพลงเพลงหนึ่งให้ฟังนะครับ เรื่องราวต่างๆเนี่ยมันไม่แน่กับชีวิตจริงๆนะพอดีวันนั้นเนี่ยวันที่ครบรอบแต่งงานผมนะ คุณหญิงเขาก็ส่งเพลงมาให้เพลงหนึ่งนะเขาบอกว่าประมาณว่า I gonna love you like I'm gonna lose you นะครับซึ่งคุณเมแกนเทรนเนอร์เนี่ยท่านเป็นผู้ร้องเอาไว้นะ I like I'm gonna lose you นะชื่อเพลง like I'm gonna lose you ในเพลงเนี่ยเขาก็บอกว่า ฉันจะรักเธอเหมือนกับว่าวันนี้ฉันจะต้องจากเธอไปนะเธอจะต้องสูญเสียเธอไปนะก็เป็นเรื่องราวที่ถ้าเราคิดอย่างนี้ได้ทุกวันจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็จะทำให้เราเนี่ย รักกันแล้วก็แสดงออกถึงความรักกันนะเพราะว่าสมมุติว่าวันนี้เป็นวันสุดท้ายแล้วที่เราจะเจอหน้ากันเนี่ยเราอาจจะไม่ทะเลาะกันก็ได้ใช่ไหมเราอาจจะ รักกันเราอาจจะแสดงความรักกันแสดงความเป็นห่วงเป็นใยกันนะสิ่งอะไรที่เรายังไม่เคยทำเนี่ยเราก็อาจจะทำให้กันก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นก็3เรื่องนี้มาบรรจบกันนะเคสของคุณยายนะเคสของน้องผู้หญิงอายุ 24 ปีเมื่อวานแล้วก็พอดีเนี่ยแฟนผมเองภรรยาผมเองก็ส่งเพลงนะมาให้ผมนะชื่อเพลง Like I'm Gonna Lose You ขออภัยนะครับ Like I'm Gonna Lose You นะครับนะ ก็เป็นเพลงที่มีความหมายดีก็ลองไปเปิดฟังกันนะกันรู้สึกว่าไทยก็มี feat ด้วยนะน้องเอลลี่นะครับก็มา feat นะ ร้องเพลงให้ฟังด้วยนะลองไปหาเนอะ Like I'm Gonna Lose You นะครับแต่ต้นฉบับเนี่ยคุณเมแกนเทรนเนอร์เป็นคนร้องเอาไว้นะครับก็เอามาเล่าให้เพื่อนๆฟังนะไม่รู้จะ <coughs> คุยอะไรนะเช้าวันหยุดของผมนะครับก็ได้ข้อคิดจากเรื่องราวต่างๆนี้นะเอามาเตือนสติเพื่อนๆขอให้รักกันให้เมตตากันเอาไว้นะเหมือนกับวันนี้เราจะต้องจากกันก็แล้วกันแล้วเราจะปฏิบัติต่อคนอื่นอย่างดีนะครับ อย่าลืมครับเพื่อนๆครับผมเป็นเพื่อนของท่านคนหนึ่งท่านมีเพื่อนที่เป็นหมอ Your friend is a doctor ขอให้ทุกท่านแข็งแรงและมีความสุขนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ